ครับผมสวัสดีครับมาครับผม มาลองเพจหน่อยนะครับวันนี้ เชิญครับทุกชมรม ที่เข้ามาซ้อมนะครับผมสนามชัยเจริญ เทพประสิทธิ์ซอยสิบสองนะครับ เรียนเชิญนะครับผม ใครอยากซ้อมเข้ามาเลยครับ ครับฝั่งนู้นปาชัยกับพี่นนท์นะครับผมคู่หูมหาปลัยนะครับ ฝั่งนี้เป็นแอดมินเป้นะครับผม กับปาดอนเซอร์วิสครับ โอ้โห ซันซิโร่หยอดหลังลูกนี้เป็นไงครับ เปิด ไม่ไม่จ้างเปิดกล้องไหมครับ จ้างเปิดกล้องไหม จ้างจ้างเปิดกล้องไหม อ่านี่คือคือสปิริตของเจ้าสนามนะครับผม แต่ฝั่งมาเยือนเขียงก็เก่งเลยครับ โอ้โหครับป๋าชัยคนหลายเมียนะครับ ป๋าชัยคนหลายเมียนะครับยกดีด้วย
ไอ้ไว้ไว้เตะเกมหน้า
ห้ามหยุดนะเดินให้มันถึงสองทุ่มแล้วก็หยุด หมาเห่าไม่ต้องหยุดเดินอยู่นั่นแหละ ตอนนี้กัน
ฮะ เทแน่แล้วเพราะว่ามาแต่สี่โมงครึ่งปะ อ๋อถึไอ้เทเพื่อนนั่นบ่ อันเมื่อวานนี่อันรถปูนมาเบิกเงินเลยให้เงินไป ว่าย้ำแรงมาส่งผมไปเบิ่งย้ำมาเศร้าแห่งคอรอฮอดบ่มีฮอดปูนมาส่ง จักแล้ว
ไปสิมาที่เห็นเราเป็นผมกลับบ้านเหรอ
มันมาเบิกเงินก็เห็นว่าง่ายเนาะ ก็เลยให้เงินไป
แรงมาไล่บ่
เออผมก็เลยให้เด็กน้อยโทรตามมือเนี่ย แต่ว่าเบิกไปบ่หลายดอกขอเบิกไปสองพัน
ว้าวติด
เกือบเป็นว่าเบิกอัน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 เมดตาย เดี๋ยวโทรหาไอ้ตู่ก่อน
ให้มันเบิดโดด
ฮะ
ให้มันเบิดโดด
ให้มันเบิกเงินรถบ่
ว่าไงเนาะ อะไรก็ ผมมากก็ยอมละโอ้ยยังมันก็ตีที่กี่เธอ
บ่มันว่าขอเบิกแค่สองพันเลยให้ไปสองพันเมื่อวานนี่
ก็สปอร์ตเชื่อเลย
รถปูนบริษัทอะไรก็เบิกเงินได้พร้อม
เมื่อกี้เจ้าของเขาเทแล้วเขาสิกลับบ้านหนังสืออยู่แน่นอนน้องใหม่
ฮะรถปูนเบิกเงินได้พร้อม ไม่ใช่ดีนะ
จักแล้วเนาะเบิกไปซื้อของมันว่าจังสิจักซื้อของไอ้หยังรถปูน
บ้าบ่รถปูนไม่เบิกซื้อของ
เออ ถามไอ้ทุ่มมันนั่นเบิ่งว่าบ่เสีย
ที่แบบนี้ก็ที่
เออ บริษัทใหญ่ปานนั้น
เนี่ยเขาจะเต่งเต่งสองเต่งแข็งแข็ง
เขาบริษัทอยู่ไหมวะ
เออ
อย่างว่าเจ๊แต่ก็บ่แม่น มันมันเขาในระบบเขาบอสเขาในระบบมันจะมาพูดบ่ได้
ตั้งบริษัทอยู่บ่
ฮะ
ตั้งบริษัทบ่
ครับ
อ๋อตั้งบริษัทมีปัญหาเนาะ
บ่อันผู้มาเบิกนั่นเป็นเป็นเด็กรถ คนขับรถ
ไปแล้วชื่อยาน่ะ
เสียแล้ว ที่แขกใจเขาจะไม่ให้ลูกน้องเบิกเงินก่อน
เพื่อนนะ นอนตื่นหรือยังไม่บ่ทันตื่นดอกมันขึ้นนี่บ่ขึ้น
เราบีดประมาณสี่ห้าทุ่มเนี่ยอยู่ว่าส่ง
ผมเบิกเงินนะครับเดี๋ยวผมจะเอาฝุ่นมาส่งอันมือแรงมาสั่นว่าเมื่อวานในสี่โมง
แล้วเด้อคันแล้ว
เออก็ก็เลยก็เลยไปสนามละไปเบิกอยู่สนามนั่นแหละอันเล็กน้อยเคลียร์ไว้ ไถไว้ เงินคักหลาย
คือมันสิ้นเดือนรับเงินเดือนแล้วคุณออกเลยส่งกันสองพันก็
แต่ว่าบอกเด็กน้อยสู้ขันมันเขาบ่มาส่งอย่าบอกไปเด้อว่าอัน <laughs> ว่าเขาเขาโกงการสนาม อยากอายเขาว่าสันดอก สั่งช่วยตัวไว้
ต้องซื้อเลขเนาะ
อืม
บ้านนู้น สามที่ด้วยกันเนาะ
สามอาทิตย์ไปเล่นไทยกับไปเตะลีกอยู่แพ้แล้วก็ลงไปเตะอยู่ลีกลีกเกียรติ
เอา เอา สามเดือนสามเดือนนึงหน่อย
เบิ่งเด้อสิโทรถามไอ้ตู่ เอารถตู้รถตู้น้ำคืบหน้าไปว่าใจว่า เขายังเหมือนเดิมตกลงเขาเอาเงินมาคืนไป
เอาเลยไปเลย
อ๋อขันขันขันพื้นนี่ขันรถปูนก็เขาเขาเสียเงินมาคืนมืออื่น
โอ้สายฟ้าสามขนาดรถปูนเขาไปส่องอยู่
อ่าโอเคตามนั้นตามนั้น
เอาบ่เอาเลยบ่
อ่าโอเคดีแล้วดีแล้วดีแล้วโอเคโอเค รถปูนมาทันมาขันขันขันเหมือนนี่บ่ได้มาก็จะเงินมาคืน
ตกใจเลยอาจารย์ไม่เล่าไป
ฮะ
ตกใจเลยตาไล่ตาใช้ตกใจเลย
โอ้ยขอยก็บ่เคยเห็นดอกเว้ยอันรถ
ก่อนที่สองร้อย
นั่นก่อน
ปกติบ่ได้เบิกเงินได้ปลาของสีแดง
บ่
เขามาเก็บหน้างานเลย เขาเป็นไม่สวยแต่ไม่
เอา
ออกนี่ครับ
เอาของข่อยคือเขาคือมาเบิกเงินกัน
หลายโอ้ย เจ้าเห็นบ่ พี่ แม่นบ่ป่ะ
พี่นนท์
นี่มารับคุณนี่พวก
เออ
อันนี้คุยคุยเรื่องตะกร้อ
เออเดี๋ยวก่อนโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหล ฮัลโหลเออพ่อบอกว่า แฟนเราไปบอกแฟนข่อยพ่อวางสิได้ละบ่แม่นว่าเอง
เฮ้ย
อืม
พี่เก้า ฟ้า พี่เก้า
เทศระบบสนาม
<laughs> เขามาเบิกเงินไป
ท่านได้เหตุอยู่
รถปูนหอดประมาซ้ำมาเบิกเงินประมาณ
เออตัว
จังหวะข่อยใจพี่ใจบอลอยู่มันนี่เลย
อ๋อ ให้เงินเข้าไปแล้ว
เออให้ไปแล้ว
บ้าเขาต้องไปติดต่อทั้ง
จักแล้วเนาะ ฮัลโหล
แม่ครับ
บ่เมื่อคืนนี่ถ่าจนว่าเด็ก เงือดไหล จานโจเอาที่โถ้ยเขามาเอาทั้งหมดเลยเนาะ
เออเออ
มันจังสิง่ายแมันบ่
มาเอาส่วนที่เหลือนะครับ
เออ เอามาเอาส่วนที่เหลือในวางสิบ่
ผมบ่ฟ้าหรอก
<laughs>
เอ๊ะผมอยู่ไหนก็ได้
จังว่าเขาว่าพ่อ พ่อโง่อยู่นี่เขามันมันมันสิเขาสิโค้งบอกว่าสั่นว่า อืมเขามาเขามาเบิกเมื่อวานนี่แม่นี่
ความไม่ความมากตรงลบอย่างเดียวอ่ะ มึงอย่าไปลบที่เลย ความมากความ
อืม เงือดไหล
เอาอีกแล้ว
อืม เออนะ มานี่ เนาะเงือดไหล เข้าไปเอาได้บ่ล่ะ เดี๋ยวตะกร้อมันขามฝากไปไหม เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ
เขาก็เจ้าปิด เจ้ามาตอนปิดมันปิดแล้วต้องให้เขามา
เราไปกินตังได้ไหม เขาจะวางเนี่ยตังให้เราเขาดีอยู่นะ
เราเรา
ยืน
เขาว่าเนี่ยตังไปหาเราแล้ว
ยืนยืนใกล้เดี๋ยวหาว่า
เห็นไหม โอ้ดีขนาดเหรอ
ไอ้เข้ากับตากร มาท้าเขาใช่ไหม
ไม่รู้นะแต่ว่าผมมาไม่ทัน
ไม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหม
ไม่รู้เรื่องนี้
ผมรู้สึกว่าไม่เห็นด้วยเลยแล้วก็รู้สึกว่า
แต่เขาไม่ได้บอกผมนะว่าเขามา
จำได้ไหมที่เราคุยกันว่าเราจะไม่ให้สนามเนี้ยเป็นเรื่องการพนันนำ อาเล่าเรื่องพวกก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ผมมา
เออเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
พอดีผมมาดึกผมมาทุ่มครึ่ง
เขานั่งกินข้าวอยู่ปะกะ
ทีนี้ผม
เขานั่งกินข้าวเขานั่งกินข้าวยังมี
ดึก ทีนี้เลย ผม
เอ๊ะอันตะกะตะกอนหัวขึ้นไปนั่งแล้ว
ซ้อมเสร็จทางโน้นก็มาถึง พอดีผมมาถึงแต่
ของของมองอันตรายหน่อย
เขาบอกอย่างนั้นเขาก็ขึ้นแล้วก็ขอมันตัก
ชุดนั้นลงพอดีข้างหลังมันมีสามคน
มีใครบ้าง
วัดไปเลย โอ้โห โอ้ยยังวะ
อืม
หนาวหนาวเป็นสิล่ะ
เขาจะดันผมเขาถึงเรื่องนี้แต่ว่าประมาณมันไม่เล่น
สามสามมือ ทอดสามมือดี
ประมาณนั้น
อืม
เล่นกันแล้วมันดึกทุ่มครึ่งแล้วไง
อ๋อเล่นกันต่อเนื่องแล้ว
แต่นี่ผมไม่รู้
นี่เมื่อกี้ เขาก็เล่าให้ฟัง อืมรู้ไหมว่า ไอ้ตะกอนกับไอ้เท่ามาท้าที่นี่เลยนะ ว่า ไอ้คุก กับใครก็ได้ที่ไม่ใช่เป้ เล่นบอลที่สนาม
แต่แต่ว่าเมื่อวานเนี้ย พอหลังจากตรงนี้ผมไปสนามนั้น
อืม
ผมเจอไอ้เก้า
อ่า
ผมไปโน้นมาป่าไม่แค่นั้นแหละแต่ว่ามันไม่ได้
ไม่โดนเล่า
เบื้องต้นนักเตะแต่ก็ไม่ได้บอกว่ามัน
อืม
อะไรอันนี้เราเราอยู่กันฟังแต่เราอยู่กันผมเลยอาจจะมาตามผมไว้ว่าผมเข้ามาเดี๋ยวผมไปรอรถปูนเมื่อวานเนี่ย หรือยังไงก็ไม่รู้
อืมแต่ไม่ไม่ ไอ้เป้มันก็เล่าให้ฟัง
ว่าเขามาทำ
เออ มันไม่สมควรนะ
ปกติน้ำที่ที่หนมันไม่เข้ามา
เดี๋ยวลองถามเป้ที่ไม่ได้ถาม
ไม่มาท้าเรื่องของคุกกับ
ไอ้พูดกับใครก็ได้
อันนี้ผมไม่เชื่อ ฟังอันอันนี้แบบไม่ใช่ผมรักกันหรือว่าไม่ดังนี้นะคือผมเป็นกลางเราเรามีวุฒิภาวะในการ
อืมไม่เชื่อใช่ไหม อืม
อาจอาจจะ พอมาอย่างนี้มาอะไรสักอย่างหนึ่งพอ อาจจะพูดนิดพูดหน่อยคือเหมือนกับทำภาวะแล้วบอกกว้างหัวเขาเข้าสอบเหมือนบอกเก้าเล่าสิบ
อืม อืม
เข้าใจครับ เพราะว่า แต่ก่อน
ค่อยมี
เราบ่เคยตัวผู้ใดเลยครับ
ได้เข้ามันก็มี
ก็เลยว่าถ้าอ่าผมก็มองมุมหนึ่งถ้ามันทำอย่างนั้นจริงๆเนี่ย
เราเคยตัวผู้ใดดีป่ะ
ไอ้ไอ้ concept ที่เราวางกันไว้ที่เพื่อนวางไว้เนี่ย แค่ออกกำลังกาย ไม่ใช่เอาเดิมพันนำหน้ามันไม่ใช่ละเท่ากับว่ามันเนี่ยคิดว่า สนามเนี่ย เป็นของไอ้ตู่ แล้วกูก็จะมาเล่นเดิมพันกูจะมากวนใคร
นี่นี่แหละเหตุผลที่ที่ที่ผมบอกคนเดียวทั้งหมด
อืมอืม
เข้าใจอ่ะ
อืม
เพราะว่า ไอ้ไอ้ตู่มันบอกว่าแต่ว่าส่วนหนึ่ง
อืมให้เราออกหน้า
ผมเออผมบอกว่าอะไรกันขอเธอทั้งหมด
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวคนนั้นคนนี้พูดเดิมพันกินเบียร์กินไม่ได้เพราะว่าเราเราคุยกับไอ้ตู่ไว้ก่อนไง
อืม อืม
ถ้าถ้าเราเป็นส่วนใหญ่
เอาไงพี่ดอน
ต้องต้องแบบแต่ตู่แหละเป็นคนทำแต่ว่า
อืม
สนามนี้เพื่อเล่นแชมป์พวกแต่แต่แต่ถ้าจะเดิมพันขอให้หลังที่ว่าคนมาออกกำลังกายหมดไปก่อน
เขาเลิกแล้วอืม
หรือไม่ให้เล่นแบบในศูนย์คือผมเข้าล็อกสามคน
อืม
สามคนทีนี้แชมป์อยู่
อืม
เออคือนี้จังหวะมึงที่ว่ามึงมีกูมึงจะเล่น ขวดสองขวดอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าแพ้ขึ้นมาไม่ใช่ว่าขอแก้นะขอแก้อยู่ที่อยู่อย่างนี้ไม่ได้
อืม
คือจังหวะบอกก็ต้องบอก เราเราเราบอกไอ้ตู่อย่างนี้แล้ว
อืม ผมมองดูว่าจะเข้าอีหลอกเนี่ย ถ้าเมื่อไหรที่ ตะกอนก่อวอร์ด ไอ
คุยแล้วคุยแล้ว
ไอ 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 วิทย์มาก่อวอร์ด เข้าอีหลอก จ้องจะเล่น เบียร์เดิมพันกันแน่นอน
ไอ้ พอดีพี่เพชรเขาช่วยสองพันพี่เพชรคือดึงแนวร่วมมาพี่เพชรเขามันก็ไม่ใช่คนแนวนั้นไงเขาเขาก็เกรงใจพี่เพชรด้วย
อืม อืมใช่ อืม
เพชรนี่มันก็มีส่วนช่วยเหลือไง
อืม
นั่นแหละที่ที่เราดึงดึงดึงเพชรเข้ามาช่วยคือเพชรช่วยสองพันไอ้ตู่ก็ นิดหน่อยแล้วก็ส่วนใหญ่ผมบอกไง
อืม
ที่ที่ที่โครงการเนี้ย
ลูกพี่เขาลูกพี่เขาผู้ไปทางอื่น
เมื่อวานนี้ผมก็เลยฝากไอ้ตู่ไปสี่พันไว้จ่ายค่า
นี่เหรอ อืม
ไว้จ่ายค่า
ใช้จ่ายอะไรเงี้ย
เออที่เหลือก็เดี๋ยวเอาดินมาเคลียร์เราก็ว่าอย่างนี้ แต่ไม่มีถึงถึงมีเราด่าได้ เพราะว่ามันไม่เหมือนอย่างอย่างศูนย์เยาวชนเราเราเรายังไม่ เรายังไม่ได้ control สนิทเท่าเท่าตรงเราทำเองเพราะว่าถ้าเองมันเอกชนอย่างศูนย์เยาวชนถ้ามันเถียงเราว่าเออเราจะมาห่วงอะไรนี้คือสถานที่สาธารณะ
มันเป็นที่ราชการ เออ คือส่วนคนที่ไหนล่ะ
เออแต่แต่ตรงนี้เราเราเราว่าได้
สาธารณะ
เข้าใจปะเพราะว่าเพชรประตูเขารับลูกเราไงเขาบอกเราใช้มา
อืม
คือนี่แหละไอ้ตู่ก็กลัวอย่างนี้แหละมันก็เลยเอาผมออกหน้าคือจริงๆแล้วก็ผมนั่นแหละเป็นส่วนใหญ่ ในจริงๆแล้วนะแต่ว่าไอ้ตู่เป็นฝ่ายปฏิบัติการกับการการติดต่อที่มา
อืมรู้เรื่อง คือมันเป็นที่ที่เขาไปฝากเจ๊เขาจอดรถอยู่แล้วไงใต้ต้น
จริง จริงๆแล้ว
มะขามนั่นน่ะ
สายตะกอนสายไอ้เท่านี้ก็ก็ไม่ค่อยกินเส้นกับกับทางไอ้ตู่กับกับกับผมซอยสองสักเท่าไหร่นะ คือเหมือนเหมือนเป็นแยกแยกกันอ่ะ
คือผมมองดูว่าไอ้กวนเนี่ยมันไปเข้าที่ไหนไม่ได้
แต่ก่อนมันมีไอ้วิทย์ตอนนี้ไอ้วิทย์ไม่ถูกกับพวกนี้นะ
ไอ้เท่า อืม
รู้เรื่องว่าที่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 เราให้ฟังว่าไอ้วิทย์มันมันไปว่าตะกอนนะ
รู้รู้รู้ อืม แต่ผมมองดูว่าเหมือนไอ้วิทย์เนี่ยเป็นคน ทำให้กลุ่มพวกเนี้ยโดนถูกมองหน้า
แต่ อ่า
ไม่ชอบไปด้วยอย่างเงี้ย
แต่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 ผมจะถามไอ้เท่าเอ้าเท่านั่นได้เข้าไปโน้นเขาเข้าไปทำอะไรเหรือจะถามมัน
เออเออเราแกล้งถาม
ว่าได้ได้ท้าเล่นหรืออะไรท้าเดิมพันหรืออะไรยังไง ถึง
แล้วมันบอกว่าไปท้าเดิมพัน
ถึงเออถึงมาท้าเดิมพันจริงก็ก็คือถ้ามันไม่เล่นหรือมันก็จบคือคือไม่ค่อยมีอะไรคือของของอย่างนี้พวกไม่ไม่เกี่ยวกับพวกเราเข้าใจไหมเออถึงถึงเหมาะไม่เหมาะอันอันนั้นเป็นเป็นนี่นี่เออนี่นี่นิสัยของมันเองเข้าใจป่ะอ่ะ
แต่ผมมองดูมัน มันไม่ใช่เรื่องสมควรนะ มันมองดูมันเป็นพวกคนหิวเงินไม่มีมิตรภาพในการกีฬา
ที่ ที่ที่เราไม่เชื่อว่าอันนี้ใช่ไหม
อ่า
อ่าพอดี ก่อน นัดใช้หนี้ผมเพิ่งจะให้เพิ่งจะให้
อืม
สี่ร้อย
อืม
เมื่อวานผมพอดีเขาบอกผมพอดีผมก็ไปป่าผมยังไม่มีพรุ่งนี้ค่อยเอานะ
อืม
อ่าได้ได้ไม่มีปัญหาถ้าเกิดเขามานัดเดิมพันเมื่อวานเนี่ยเขาเอาตังค์ที่ไหนมาทวง แล้วไอ้เท่าก็ไม่มีเลย ก็มีมันวิ่งรถไม่ค่อยได้
โอเคถ้างั้นก็คือมองเป็นสองฝ่าย
อืม
ใช่หรือไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ก็แล้วแต่ ตัวยกพวก
ไปไหม
ยกให้หน่อย
ปลาไส้บอก
ป่าชายยก
จะลงไหม
ป่าชายยกเลยไปดิ
ไปเข้าทีม
เออเดี๋ยวเก่งมา
เตะดีได้ลูก แต่ว่ามาเข่าขาพอดีวะ ดึงตีนเลยมาจาก
อะไรนะเตะเตะดีมาเข้าขาเราเองเนี่ย
ไปเพราะว่าเตะดีเตะไอ้จังได้
ไม่ไม่รีบกลับวันนี้ขอโทษ
ไม่ไม่รีบใช่ไหม